ทรัมป์ขู่ขึ้นภาษีไทยกัมพูชาถ้าหากว่ายังไม่หยุดสู้รบ เรื่องนี้มาจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของ Wall Street Journal ค่ะในห้องทำงานรูปขายโดยทรัมป์เขาบอกกับนักข่าวที่เข้าไปสัมภาษณ์ค่ะว่าเขาเพิ่งจะใช้อำนาจทางภาษีในการจัดการกับความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ปะทุขึ้นมาใหม่ ประโยคที่ทรัมป์พูดกับไทยและกัมพูชาค่ะคือถ้าพวกคุณทำสงครามกันไม่เพียงแต่ผมจะยกเลิกข้อตกลงทางการค้าที่เรามีเท่านั้นแต่ผมจะใช้มาตรการทางภาษีกับประเทศของคุณด้วยพร้อมกับกล่าวเสริมอย่างมั่นใจค่ะว่าไม่มีใครทำแบบนั้นได้นอกจากผมโดยสำนักข่าวของรัสเซียค่ะรายงานว่าคำขู่นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดคุยทางโทรศัพท์ค่ะกับนายกรัฐมนตรีของไทยและนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาซึ่งหลังจากนั้นค่ะทรัมป์ได้โพสต์ลงทรูธโซเชียลว่าผู้นำของทั้งสองประเทศตกลงที่จะหยุดยิงและจะกลับไปดำเนินการตามข้อตกลงสันติภาพแต่รายงานล่าสุดค่ะบอกว่าหลังจากการพูดคุยกันแล้วการสู้รบก็ยังคงดำเนินต่อไปอยู่ดีจริงๆแล้วมาตรการทางภาษีคือหัวใจสำคัญค่ะของนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์ที่ทรัมป์อ้างว่านี่จะสามารถทำเงินได้อย่างมหาศาลให้กับสหรัฐอเมริกาและยังเป็นอำนาจในการเจรจาต่อรองที่ทรงพลังแต่ทว่าศาลสูงในสหรัฐอเมริกาค่ะกำลังพิจารณาว่ามาตรการทางภาษีของเขาบางอย่างถูกต้องตามกฎหมายจริงหรือเปล่าแต่ไม่ว่ายังไงค่ะทรัมป์ก็ยืนยันว่าเขาจะยังคงใช้งานมันต่อไปและไม่ว่าจะชอบหรือว่าจะไม่ชอบค่ะนี่แสดงให้เห็นแล้วว่าทรัมป์เขาพร้อมที่จะใช้มาตรการทางภาษีในการกดดันประเทศอื่นๆเพื่อประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาและครั้งนี้ก็อาจจะเป็นแบบนั้นเช่นกัน แล้วเพื่อนๆคิดว่าคำขู่ในครั้งนี้จะส่งผลกระทบต่อการเมืองระหว่างประเทศมากน้อยแค่ไหนและเราควรจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงดีคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้าไปกดติดตามเพจของกรุงเทพธุรกิจในทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจให้นิวแล้วก็ทีมงานในการนำเสนอข้อมูลดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ